งแล้วก็รักกันนะอย่าแกล้งกันนะไม่รัก ไม่รักไม่เอานะไม่รักไม่อย่ามาแกล้งกันนะ เออเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในแต่ละรอบเราก็มีการเปิดสินค้าหรือว่าเปิดอ่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆนานาแล้วก็ได้เข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันจะมีบางส่วนที่มีคนชอบ F แต่ไม่โอนคืออ่า F เล่นๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะก็คือมี F มีพิมพ์กันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยให้ระบบดูดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วก็ไม่มีการชำระอะไรเลยเนาะ อ่ะหนูขอความเมตตานะถ้า ไม่พร้อมหนูไม่เคยบังคับนะคะแล้วก็ไม่เคยอ่าไปบีบบังคับหรือว่าอะไรเลยเนาะอยู่ที่ความสมัครใจของทุกท่าน เนาะการที่พิมพ์เข้ามาอยากให้ตัดสินใจและคิดให้ แน่ชัดก่อนว่าเออฉันจะ F นะฉันจะเอานะเออแล้วฉันพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่อยากให้แบบพิมพ์มาแล้วก็พูดตรงๆอ่ะคือพิมพ์มาแล้วไม่ไม่ไม่โอนเงี้ยซึ่ง ไม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวแรงอ่ะอ่ะพูดก็ได้อ่ะคือไม่มีความรับผิดชอบอ่ะเออเนาะ อ่ะโอเคนะ แต่หนูก็ไม่เคยว่านะใครที่ F มาพูดไม่เคยว่าหรือเมื่อกี้ว่าอะไรไปวะแต่หนูก็ไม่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 ประจานลูกค้าหรือว่าไม่ไม่อะไรนะก็คือใครที่ F มาแล้วไม่โอนอ่ะหนูก็ปล่อยเขาเออแต่ก็คือเนาะ ขอความกรุณานะแม่อย่า F เล่นนะอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหรืออาจจะเคยเห็นแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ เราเออตายแล้ว ปังขนาดนี้อีเจเอาของเหม็นมาให้กูแกไม่เหม็นหอมอร่อยมากนะ อ่ะก็คือก่อนหน้านี้เรามีการทำอ่าเป็นรูปแบบคือน้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าของเจ๊ฟองเบียร์หลายๆคนเคยเห็นแต่ห่างหายจากน้ำปลาร้าไปนานมากเพราะว่าไม่ได้เปิด นะคะไม่ได้เปิดน้ำปลาร้าเลยเพราะอะไรค่าส่งแพงมากน้ำปลาร้าหนักเวอร์วังก็เลยเอิม พักน้ำปลาร้าไป อู้นานอยู่นะหลายเดือนอยู่ วันนี้โดนหลอกโอนเงินไปหกร้อยบัญชีหนูมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะเวลาโอนเงินมันจะขึ้นในสลิปเลยว่าบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดอ่ะวันนี้ใครอยากเข้ากลุ่มนะ อ่ะแล้วก็บางคนบอกแม่หนูไม่อยากเข้ากลุ่มค่ะหนูก็อยู่ในกลุ่มแล้ว F ได้ไหม F ได้ก็อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่อุดหนุนเนาะอ่ะหนูให้น้ำปลาร้าเจ๊ฟองเบียร์ นะน้ำปลาร้าหนูเองเลยนะคะเออกว่าจะได้แบบรสชาตินี้กว่าจะได้สูตรนี้มาคือชิมกันแบบลิ้นเลิ้นเปื่อยลิ้นแตกกันเลยนะน้ำปลาร้าเจ๊ฟองเบียร์นะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูขวดดีกว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นอ่ะขอดูขวดก่อนอ่ะเอาขวดขอขวดหน่อยขอขวดหน่อยสักขวดหนึ่ง ฮะเอาเราเอาขวดหนึ่งเอาขวดหนึ่งน้ำปลาร้าหนูให้สองขวดอร่อยจริงใช่ไหมแต่จริงๆน้ำปลาร้าหนูไม่ได้หนูไม่ได้ปล่อยนานเพราะว่าหนึ่ง โอ้ช่วงนั้นหนูก็น้องพูดตรงๆอ่ะ ขาดทุน แบบเยอะมากเพราะว่าหนึ่งหนูส่งให้ฟรี เนาะแล้วน้ำปลาร้ามันน่ากะแม่ อ่ะ อ่ะหนูให้น้ำปลาร้านะหนูให้น้ำปลาร้าสองขวด น้ำปลาร้าของเรานะขวดละสามสิบบาทค่ะแม่ขานะน้ำปลาร้าเจ๊ฟองเบียร์ดูโลโก้สิโลโก้สวยมาก เออสวยมากแต่ซื้อไปแล้วต้องกินนะเออสวยแบบอย่าไปขึ้นหุ้งขึ้นหิ้งอันนี้อันนี้ไม่ใช่เครื่องรางนะคุณแม่ เอออันนี้อันนี้ทานได้นะบางคนบอกคุณแม่ วัดไหนคะเจ๊น้ำปลาร้าเจ๊ปลุกเสกที่ไหนไม่ได้ปลุกเสกนะ เออคือน้ำปลาร้าเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยคือทานแล้วคือหนึ่ง อาจจะมีการใบ้ตัวเลขนะคะอาจจะมีการแบบปูดปาดอะไรอย่างเงี้ยในห้องน้ำนะเป็นการใบ้ตัวเลขไม่ใช่นะไม่ไม่เหม็นคาวเอาโอเคขอบคุณมากค่ะน้ำปลาร้าหนูทานแล้วเอออาจจะใบ้ตัวเลขได้ด้วยนะคะคืออาจจะแบบ ขี้แตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไม่ใช่ อาจจะแบบปูด อาจจะ ปาดอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะหนูให้น้ำปลาร้าสองขวดน้ำปลาร้าสองขวดหนูขายขวดละสามสิบสองขวดก็หกสิบแล้วอ่ะฟังและหนูให้สบู่อีกหนึ่งก้อน อ่ะฉลองถูกสามตัวสบู่อีกหนึ่งก้อนค่ะอันนี้เป็นสบู่ฟองมนตราสูตรทองคำนะคะอันนี้ตัวนี้จะเป็นสูตรทองคำสูตรดั้งเดิมของเราสูตรแรกเลยนะในส่วนผสมของสบู่ก็จะมีส่วนผสมของโสมขมิ้นและก็ทองคำนะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่หน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใสรูขุมขนกว้างนะ จะกดเข้ายังไงมีแต่ TikTok อะไรอันนี้คือให้ติดตามฝากติดตาม TikTok ช่องเจ๊ฟองเบียร์หน่อย เอ่อไม่ได้จิ้มเข้าไปสั่งในนั้นนะเดี๋ยวให้เราให้พิมพ์รหัสแล้วระบบมันจะดูดเข้าไปในเฟซสบู่อีกหนึ่งก้อนสบู่หนึ่งก้อนร้อยเก้าบาท คิดให้หน่อยเท่าไหร่แล้วเนี่ย และหนูให้แผ่นขูดเลขอีก อ่ะ แผ่นขูดเลขล่าสุดมี inbox มาแม่หนูถูกแผ่นขูดเลขพระพิฆเนศสี่ตัวตรงสองตัวสามตัวอ่ะว่ากันไปตามดวงเนาะด้านหลังมีคาถาให้นะตัวเนี้ยถ้าเราขูดแล้วนะเก็บได้เก็บไว้แบบเพราะว่าเนาะ เก็บคาถาไว้ใช้ได้นะอ่ะเวลาขูดนี่เลยขูดตรงนี้นะคะมีสี่ตัวเลขนะแนะนำอ่าเทคนิคในการขูดเพื่อเสริมเสริมสิริ อ่ามงคลเนาะก็คือแนะนำให้ใช้เหรียญสิบนะเพราะว่าเหรียญสิบมีทั้งเงินและมีทั้งทองอ่ะแถมแผ่นขูดเลขให้อีกแล้วก็แถมธูปให้อีกอ่ะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอบวกแบบ เบอร์เบอร์ก่อนบวกแบบเบอร์เบอร์อ่ะน้ำปลาร้าสองขวดขวดละสามสิบสองขวดหกสิบสบู่ร้อยเก้าบาท บวกธูป อ่ะแถมธูปให้ด้วยแล้วก็อ่ะแถมแผ่นขูดเลขให้ด้วยอ่ะ ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทได้อ่ะอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะอ่ะวันนี้หนูให้เลยน้ำปลาร้าสองขวดสบู่หนึ่งก้อนแถมแผ่นขูดเลขแล้วก็แถมธูปให้ด้วยอ่ะร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรี นะคะย้ำว่าส่งฟรีไม่ต้องโอนค่าส่งมาให้หนูนะ รหัสเก้าเก้าค่ะ เออหวยเราออกเก้าเก้ารหัสเก้าเก้าค่ะแม่ มีห้าร้อยชุดนะคะ ได้หนึ่งกลุ่มเนาะอันนี้ได้เข้ากลุ่มด้วยนะได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะ อ่าได้เข้ากลุ่มด้วยนะ F ก็คือ F วันนี้ได้เข้ากลุ่มด้วยค่ะใช่ได้เข้ากลุ่มค่ะ เออเพราะว่าบางคนก็เนาะ อยากเข้ากลุ่มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ รหัสเก้าเก้าจ้า ขอบคุณดาวที่ส่งให้ด้วยนะคะคุณแม่ รหัส เก้าเก้าจ้า อ่าคือระบบเนี่ยมันจะทำการดูดเข้าไปในข้อความบน Facebook ของแม่ๆนะคะมันจะแจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยเนาะหมายเลขอ่าบัญชีหนูมีบัญชีเดียวนะเป็นบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดหรือบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะ รหัสเก้าเก้าจ้า น้ำปลาร้าสองขวดสบู่หนึ่งก้อนธูปแล้วก็แผ่นทองอ่ะหนูแถมให้ด้วยอ่ะ พิมพ์แค่เก้าเก้าแล้วจะมีระบบดูดเข้าไปในข้อความบน Facebook นะ อ่า มีอ่าของเราเป็นระบบดูดค่ะนะเป็นระบบดูด ก็คือ ถ้ามีระบบดูดเข้าไป อันนั้นคือจริงแน่นอนเพราะว่าหนึ่งหนูเชื่อว่าเพจปลอมมันไม่มีระบบดูดแน่นะคะ เออ พิมพ์เก้าเก้าได้เลยจ้า ดูดไหมคะแม่บัญชีหนูมีบัญชีเดียวนะคืออ่าเวลาระบบดูดเข้าไปเนี่ยมันจะแจ้งรายละเอียดนะคะสามารถชำระโอนเงินได้เลยเข้าไปกรอกชื่อที่อยู่ในระบบระบบให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นแอดมินเขาจะทำการตรวจสอบตรวจสอบว่าเออโอนเงินครบนู่นนี่นั่นนะคะและเขาก็จะส่ง คิว อาร์ code ให้ คิว อาร์ code ตรงนี้จะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ นะคะอ่ะให้เราเอา คิว อาร์ code ตรงนี้เข้าไปสแกนในแอป ไลน์ แล้วกลุ่มมันจะเด้งขึ้นมาแล้วให้เรากดเข้านะอยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์คือเวลาได้ คิว อาร์ code แล้วอย่าส่งให้คนอื่นสแกนนะอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้รักษาสิทธิ์อย่าส่งให้คนอื่นนะเออถ้าคุณส่งให้คนอื่นคุณโดนลบออกจากกลุ่มแน่นอนนะคะเออแค่นี้เอง อ่ะรหัสเก้าเก้าจ้าน้ำปลาร้าสองขวดเอาลองไปทานดูเออ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าน้ำปลาร้าจะต้องแบบตำกับส้มตำเท่านั้นไม่ได้ไม่ใช่เออแกงก็ได้เออต้มก็ได้ เออเหยาะนั่นหน่อยเหยาะนี่หน่อยอร่อยกินไปเถอะ